จีบหรือไม่จีบ
จีบ จีบ ผมเนี่ย ลุยเต็มร้อยไปแล้วพี่ เต็มร้อยจนโดนคนด่าชิบหายไวายวอดเลย ตอนนี้มีคนเดียวอะครับผม มีคนเดียว แล้วก็ระยะทางแบบที่ผมบอกอะเกาหลีอะมันก็แค่ปากซอย
อันนี้คลั่งรักไหมคะคลั่งรักไหมคะ
คลั่งหนักมากครับผม เบื่อจังเลยขับตุ๊กตุ๊ก กามิน
กลายเป็นคู่จิ้นออนไลน์ซะแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์กับกามินชาวเกาหลีใต้ ที่หนุ่มแน็กซัพพอร์ตและติดตามมาตลอด กระทั่งฝ่ายหญิงมาเที่ยวที่เมืองไทย และได้เจอกันครั้งแรกทำให้แฟนคลับแต่ละฝ่ายได้เห็นภาพแล้วพากันฟินตามไปด้วย ล่าสุดหนุ่มแน็กเปิดใจขณะมาร่วมแสดงความยินดีในงานครบรอบ 50 ปี บริษัทพิริยพูลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์โดยยอมรับตรงๆว่าไม่ใช่แค่จิ้น แต่ว่าจีบกามินจริงๆ โอ้ยเขาหวานกันเบอร์ไหนไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรจะเป็นไงบ้าง แต่อย่างน้อยก็คือว่าเราได้เจอมิตรภาพที่ดีมาก
เราจีบเขาไหมหรือว่ามันมีความว่าแฟนไหม
โอ้ จีบ
จีบ
ไม่มีอะไร จีบไม่จีบ
อะไรกัน
จีบไม่จีบ
จีบหรือไม่จีบ
จีบ จีบ ผม <laughs>
อ่า
ผมจีบ
อ่ะ
ที่เห็นผมเข้าไปอยู่ในจุดนั้นน่ะ เราใช้ใจเราด้วย 100%ด้วยครับผมใช่ผมจีบจริง ๆ ครับ
ก็คือเหมือนไปศึกษา
โอ้ยเรียกว่าศึกษาไม่ใช่ศึกษาไปด้วยกันพร้อมคนไทยอีกหลายคนนี่แหละ <laughs> ข้อดีครับผมตอนนี้เนี่ยผมโง่ภาษามากใช่ป่ะตอนนี้เราก็พัฒนาไปด้วยแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
แล้วภาษาล่ะ
แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มีความสุขกับการดู แล้วก็หลายคนที่ไม่เคยได้ทั้งภาษาอังกฤษ ไม่เคยได้ทั้งภาษาเกาหลี ไม่เคยได้ภาษาอะไรตอนเนี้ยเรามาเริ่มได้ภาษากันไปเรื่อยๆ นี่คือความสุขมากที่แบบว่ามันเป็นผลที่แบบว่าทุกคนได้กันไปด้วยนะมันน่ารักมาก
แต่ตอนนี้จีบไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
ๆ ผมเนี่ย ลุยเต็มร้อยไปแล้วพี่ เต็มร้อยจนโดนคนด่าชิบหายไวายวอดเลย มันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางทีเราอาจจะต้องหยุดบ้าง แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็เดินทัพกันใหม่
อ่ะ
พร้
อ่ะ
อมลูกทัพของชาลีเนี่ยแหละครับผม
อ่าเขารู้ไหมว่าเราจีบเขา
โอ้โหขนาดนี้พี่ต้องรู้แล้วครับผมก็คือทุกคนก็เห็นอะไรไปพร้อมๆผม ถึงหลังกล้องก็ต้องยอมรับว่าผมก็มีคุยกันบ้างอยู่แล้ว <laughs> แต่มันก็คือความน่ารักก็คือว่าผมและเขาและอีกหลายคนอยากออกมาให้ทุกคนเห็น
อ๋อ
มันเป็นความรู้สึกก่อนอื่นเลย ผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับมาตลอดคือ ผมไม่รู้โชคดียังไงคือ ผมเป็นคนที่เวลาจะมีความรักหรือเวลาทุ่มเทกับสิ่งใดๆเนี่ย ทุกคนเปิดใจกับผม อันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ยากมาก ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่แบบเปิดใจกับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบยังนึกถึงกันอะไรเงี้ย แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมาก ก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุด แล้วก็แบบไม่ให้ทุกคนผิดหวังนะครับ
อ่ะย้อนกลับไปตอนมาไทยเราได้เห็นตัวตนที่เขาแท้จริงเป็นยังไงบ้างมันยิ่งประทับใจมากกว่าเดิมไหม
มันฟินไหมมันฟินไหม
น่ารักมาก คือผมต้องบอกว่า ผมเนี่ยอาจจะได้เห็นช้ากว่าเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆที่ไปรับสนามบินได้เห็นตัวจริงที่ใกล้ชิดมากกว่าวันนั้นนะผมต้องพูดตรงนะผมยังมีอะไรยืนยันได้ผมเนี่ยคือใครคนด่าผมมันเยอะมากแต่ผมเนี่ยให้ทีมงานของผมเนี่ยเตรียมไป
คุณแม่
support รอรอบนั้นอยู่แล้วคือสิ่งที่ผมอยากเห็นคือเขาเป็นคนธรรมดาที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วมีแฟนคลับกลุ่มขนาดนี้สิ่งที่เขามาก็ต้องมาในฐานะคนธรรมดา แล้วเขาก็ต้องรับมือกับสิ่งที่เขาต้องได้รับให้ได้เพราะมันคุ้มค่าสำหรับเขามากที่ว่าคนคนหนึ่งเขาต้องให้ใจกับคนที่มารับด้วย
อืม
แต่ผมอะเบื้องหลังคือผมก็ส่งทีมงานส่งแม่ไปรับแม่ผมเนี่ยเขาไปนั่งกับกลุ่มแฟนคลับที่ไม่มีใครรู้นะแต่แฟนคลับเนี่ยจำหน้าแม่ได้เขาเลยบอกว่าเนี่ยแบบแม่ของแน็กทั้งที่จริงๆนะคือแบบพี่ผมแม่ผมทีมงานเนี่ยเราไปอยู่กันแบบเงียบกริบเลย
อ่า อ่า ไม่แสดงตัวตน
ไม่แสดงผมไม่ได้ต้องการสิ่งอะไรพวกนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาเห็นเขามีคนบอกอะนะก็เลยแบบเขาได้ทักทายกับคุณแม่อะไรเงี้ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวจริงน่ารักมากกว่าในที่เราเห็นเขาไลฟ์สดกันอะไรเงี้ย
อ่ะเขาก็เลยแซวว่าแม่ไปดูว่าที่ลูกสะใภ้
แล้วแน็กล่ะคะ
<laughs> อะไรก็ได้
เอ
<laughs> น่ารักน่ารักคือคุณแม่ผมถ้าเขาไปนี่คือเขาแม่ผมน่ารักมากครอบครัวผมน่ารักมากทุกคนน่ารักมากๆอยู่แล้ว
อ
ค่ะก็คือเป็นความรักจริงๆไม่ได้แบบว่าจะเป็นซีรีส์หรือคอนเทนต์เนาะตอนเนี้ย
ของผมเนี่ยคือความรักจริงๆ
แล้วเขาบอกว่าเขาก็มาเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเราแล้ว ตรงนี้เรายังไงอนุมัติไหมหรือว่า
<laughs>
ตอนเจ็ดตอนเจ็ด
เออหรือว่ามันต้องประกาศเป็นทางการ
ยินดีครับผม
เออ
ยินดีมากยินดีมาก
การมีคนอื่นไหม TikToker คนอื่นมาแบบว่ามาอยากรู้จักเราอยากมาเป็นแบบ
ผมต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมมันมาถึงจุดนี้ได้ไงนะ ทั่วโลกพี่โซนแบบยุโรปโซน อินเดียเริ่มมีมิตรภาพเข้ามากับผมมากขึ้นแล้ว
จะได้แต่งงานตามเพื่อนไหมคะมีแววไหมอ่ะ
ไก่แจ็คเหรอ
เออ
แจ็คเหรอต้องวันนี้ต้องขอยินดีกับแจ็คด้วยนะครับผมเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบโหได้มาเห็นแจ็คถึงวันนี้ก็ดีใจมากๆด้วยก็จะคอยติดตามเหมือนกันส่วนของผมเนี่ยปล่อยให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผม
สมมติอยากแต่งกับกามินไหมคะ
ตอนนี้มีคนเดียวอะครับผมมีคนเดียวแล้วก็มีคนเดียวจริงๆก็ให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละครับ
ระยะทางมันมีปัญหาไหม
อะไรนะ
ระยะทางมันมีปัญหาไหม
ระยะทางแบบที่ผมบอกอะเกาหลีอะมันก็แค่ปากซอย มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับเออใช่
อัน
นั่ง
ซอยอินทนนท์
อันนี้คลั่งรักไหมคะคลั่งรักไหม
ซอยไอ
คลั่งหนักมากครับผม <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีการปรับกันไปปรับกันมาเพราะว่ามีกลุ่มที่เข้ามาทั้งชอบทั้งไม่ชอบทั้งไม่ได้อยากเห็นเราเข้าไปในไลฟ์ทั้งอยากเห็นเราก็ต้องปรับทุกอย่างให้สุดท้ายเนี่ย ทุกอย่างที่ต้องเตือนสติกันไปไม่ว่าจะที่เป็นผมที่ออกไปเตือนสติเพื่อนๆหรือเพื่อนๆออกมาเตือนสติผมก็คือทุกอย่างมันยังต้องอยู่ตามบนโลกแห่งความจริงที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ในการที่แฟนคลับเชียร์ให้เราคบกับกามินมันกดดันเราไหมหรือ
โอ้ยกดดันชิบหายเลยครับผม แต่ว่ามันไม่เป็นไรก็คือว่าผมยังบอกว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวผมจะตัดสินใจทุกอย่างเองด้วยแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามสิ่งที่มันต้องเป็นนะครับถึงมันจะไม่ได้ธรรมชาติ 100% แต่มันก็เราใช้ความจริงใจเข้าไปด้วยเนี่ยคือความธรรมชาติที่เราทำอะไรเงี้ยมีความสุขมากแล้วตั้งแต่วันนี้ผมจะพยายามฝึกอะไรมากมายผมอยากไปช่วย คนอีกมากมายเลยอ่ะที่แบบเขาทักเข้ามาถึงมันจะเป็นผลประโยชน์ แต่มันก็เขาได้สิ่งที่ดีไปแล้วก็มีความสุขไม่เป็นไร
ก็เชียร์กันได้ต่อไป
ใช่ครับผม